สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ พี่ก็จะมาแบ่งปันนะคะ เป็นคาถาของหลวงพ่อพระสังฆจายที่พี่นิดบูชาอยู่นะคะ ก็ท่องนะโมตัสสะสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วก็กล่าวคำว่านาชาลีตินะคะ เงินไหลมาเทมา ให้เรารู้สึกว่าต่อไปเนี้ย ขอบคุณเงินนะคะ ที่ไหลมาเทมาเข้าบัญชีเข้ากระเป๋าเข้ามือล้นทะลักนะคะ ต่อไปนี้ให้มีเงินเหลือทำความดี เหลือยิ่ง เหลือล้นนะคะ แล้วก็เหลือรวยนะคะ นี่เป็นคาถาของหลวงพ่อเหลือวัดสร้อยทองค่ะ เอาไปใช้ดูนะคะ ฝึกแบบนี้เกิน 21 วันนะคะ ถ้าได้อะไรก็ไปทำบุญนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ